ยิ้มหวานกันเร็ว ภาคินครับ ภาคิน เอ๊ะ ยิ้มให้ใคร ยิ้มให้พี่เนย ยิ้มหวานกัน ยิ้มหวาน เอามาดูดนิ้วอีกแหละ แม่ให้ยิ้มหวานให้หน่อย ดูดนิ้วทำไม เอ๊ะ เอ๊ะ ภาคิน ภาคิน ตึ้ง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 อะตึ้งตึ้งนี่หูใครครับ พี่เนย อะตึ๊ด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 จะเอาหางพี่เนยเหรอ พี่เนยไปแล้ว พี่เนยไปแล้วครับ ภาคิน มองพี่เนยตาไม่กระพริบเลย หึ หึ หูใครครับ หูใครครับ จิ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 อะจิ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 อะจิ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  ภาคิน อิ มองพี่เนยใหญ่เลย พี่เนยก็เดินไปเดินมา พี่เนยมานี่มา นมเนย นมเนยมานี่มา มาใกล้ๆน้อง มา อ้าว ก็ไปอีก มาแล้วก็ไป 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 เห็นปะ ภาคิน ภาคิน อุ๊ย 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 ยิ้มหวานกันเลย ภาคิน ภาคินยิ้มหวานก่อนแล้ว ดูดนิ้วอย่างเดียวเลยเราอะ เนยเข้าห้องน้ำอะ เนย กี่นิ้วเนี่ย ไหนแม่นับสิ 2 นิ้ว จะเอาพี่เนยเหรอ เช็ดน้ำลายหน่อยครับ เช็ดน้ำลายหน่อย อ่า อะ อืม เออ